ในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตเนี่ยโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งเพื่อนๆนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยหรือทุกวงการน่าจะมีผลกระทบ เนาะเรื่องของการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เงินนะภาวะการเงินเนี่ยผมว่ามันมีผลกระทบอย่างแน่นอน เนาะอันนี้จากผมได้รับคำถามนะครับจากเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะถามมาทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับ การหาเงินออนไลน์ในช่วงนี้นะครับนะในสถานการณ์หรือภาวะ ตอนนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามีความ บีบคั้นนะครับที่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้ สถานการณ์มันผ่านไปได้เราจะเห็นจากทุกๆวงการเลยว่าตอนนี้ งานน้อยลงนั่นหมายความว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันเริ่มที่จะสร้าง ปัญหาหรือสร้าง เรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราโดยตรงในการใช้ชีวิต เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยอยากจะทำเป็น ไลฟ์สดนะครับ สอนให้ฟรีนะครับในความรู้ที่ผม มีอยู่แล้วก็ที่ผมจะช่วยทุกคนได้นะครับนะ อาจจะได้มากได้น้อยเนี่ยก็อยู่ที่ทุกคนเนี่ย ลงมือทำก็ตอนนี้คนเข้ามาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอเริ่มสอนเลยแล้วกันนะ สำหรับคนที่อยากจะทำออนไลน์หรือทำออนไลน์มานานแล้วนะครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จ มันเกิดจากอะไรนะฮะหลักๆเลยที่ผมได้คุย หรือได้สอบถามกับเพื่อนๆกับพี่น้องที่ถามผมเข้ามาบ่อยๆส่วนใหญ่แล้วนะคะขาดข้อมูลสำคัญ วันนี้ทุกคนเนี่ยอยากจะเริ่มต้นออนไลน์นะอยากจะขายของออนไลน์ ทุกคนจะไปหาแหล่งขายสินค้าก่อน อยากจะไปศึกษาการขายบน Facebook ก่อนไปศึกษาการขายบน Line OA ก่อนไปศึกษาการขายบน Shopee ไปศึกษาการขายบน Lazada ก่อน หรือใครขายไปต่างประเทศเนี่ย ก็จะไปเปิด เว็บไซต์ใช่ไหมฮะเนาะไปขายของต่างประเทศก่อน วันนี้ทุกคนก่อนที่จะไปศึกษาเรื่องพวกนั้นนะครับ คุณต้องรู้ข้อมูล สำคัญที่เป็นเบสิกก่อนที่คุณจะเปิด ร้านค้านะครับคุณต้องมีข้อมูลสำคัญก่อน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับคุณจะประสบความสำเร็จได้คุณต้องมี Data นะฮะ หรือเราเรียกกันทั่วไปว่า Data นะครับนั่นคือข้อมูล นะครับที่เราต้องมีก่อนนะฮะ เราจะขายอะไรก็แล้วแต่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีข้อมูลอยู่ในมือก่อน ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับว่า เราจะ ทำยังไง การเล่นหุ้นหรือการซื้อหุ้นการเทรดหุ้นเนี่ยเขายังบอกเลยนะครับว่าก่อน การลงทุนใช่ไหมคุณต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เหมือนกันครับคุณจะขายออนไลน์เนี่ยหรือคุณจะขายของเนี่ยคุณต้องมีข้อมูลลูกค้าก่อนนะคุณต้องศึกษาก่อนนะครับว่า คุณจะทำยังไงนะฮะ ให้สินค้าของคุณนั้น ขายได้ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญก่อนที่คุณจะไป หาแพลตฟอร์มการขายเนี่ย หรือหาแหล่งขายสินค้าเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของคุณลูกค้าข้อมูลลูกค้าที่สำคัญก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมเนี่ยขายทั้งในเมืองไทยและก็ต่างประเทศข้อแรกนะครับ ข้อมูลแรกเลยที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับว่า คุณจะขายของออนไลน์เนี่ย นะ ข้อแรกเลยคุณต้องรู้ก็คือ ลูกค้าของคุณเนี่ย เป็นใครนะครับ ลูกค้าของคุณคือใครนั่นเอง นะลูกค้าของคุณคือใคร วันนี้ผมขอแบ่ง นะครับขอแบ่ง เป็น2กลุ่มนะครับ นะ2กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือคนที่มีสินค้า2นะครับคนที่ไม่มีสินค้า นะเวลาที่มีคนทักมาทาง inbox ของผมเนี่ยผมจะถามผมจะสัมภาษณ์ก่อนเลย ว่าตอนนี้ทำออนไลน์อยู่ไหม นะครับ ทำออนไลน์อยู่ไหมแล้วก็ขายออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่มีสินค้าไหมครับ หรือว่ายังไม่มีสินค้าเลย ก็จะมีคำตอบกลับมาอยู่2คำตอบเหมือนกัน ก็คือ มีสินค้าแล้วค่ะ แต่ขายไม่ได้เลย กับ2นะครับ ยังไม่มีสินค้าเลยไม่รู้จะขายอะไรนะข้อ2เนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นขอพูดข้อแรกก่อน ก็คือ คุณมีสินค้าแล้วแต่ คุณไม่รู้ว่าลูกค้าของคุณคือใคร อันนี้สำคัญมากเลยฮะ ไม่ว่าคุณจะขายทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ คุณต้องศึกษาลูกค้าก่อนว่าลูกค้าของคุณ คือใคร วันนี้คุณขายอะไรอยู่คุณมีสินค้าอะไรอยู่คุณมีเครื่องสำอาง นะฮะ ลูกค้าคุณอยู่ไหนนะครับ คุณขายอาหาร กลุ่มลูกค้าของคุณ คือใคร อาหารนี่จำแนกหลายๆอย่างมากเลยนะครับ เครื่องสำอางเนี่ยยังพอเจาะจงลงไปได้แต่อาหารเนี่ยเป็นตลาดที่กว้าง แต่ก็เป็นตลาดที่มีความต้องการสูงถูกไหมครับ เพราะร่างกายคนเราเนี่ยยังไงการอาหารอยู่แล้ว แต่ก็จะเป็นตลาดที่กว้างเพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่าอาหารของคุณเนี่ยประเภทไหน ซีฟู้ด หรือเป็นอาหารที่กินเล่นหรือเป็นอาหารที่ทุกคนจำเป็นต้องทานตอนนี้ เห็นไหมฮะมันจะมีการจำแนกตัวสินค้าด้วย การจำแนกสินค้าออกไปเนี่ย คุณจะต้องมองให้ออกว่า กลุ่มลูกค้าคุณเนี่ยคือใคร เนาะคือใคร เพราะนั้นการศึกษาการทำการตลาด เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลย วันนี้ถ้าเรายังมองภาพไม่ออกนะครับว่า เราจะขาย อาหารของเราเนี่ย หรือขายเครื่องสำอางของเราเนี่ย กลุ่มลูกค้าเราอยู่ไหนนะครับ ใครคือลูกค้าเรา ลูกค้าเราอายุเท่าไหร่ อาชีพอะไรกลุ่มอายุเท่าไหร่ เพศ ชายหรือเพศหญิง มันต้องมีการทำ เจาะกันแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีสมุดเนี่ย นะครับเอาไว้ทำการบ้านหนึ่งเล่ม นะต้องมีสมุดเอาไว้ทำการบ้านนะครับ หนึ่งเล่ม เหมือนผมทุกเช้าเนี่ยผมก็จะดูเลยว่า วันนี้ลูกค้าซื้อมาเนี่ย นะครับเขาอาชีพอะไร นะเขาอยู่จังหวัดไหน อยู่แถบไหนอยู่ภาคไหน เราต้องมีการเก็บ Data ของลูกค้า นะครับ ทำไมเราต้องทำถึงขนาดนี้ เพราะการขายออนไลน์มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะฮะ <laughs> เพราะตอนนี้การแข่งขันออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะทั้งไทยและต่างประเทศมันมีอัตราการ ซื้อและการขายเนี่ยค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูงเลย ทำไมผมยังอยู่ได้ทุกวันนี้ นะครับทำไมยังยึดอาชีพออนไลน์อยู่ เพราะมันผ่านการทำงานหนักทุกวัน นะฮะผมบอกเลยว่าใครแบบว่าทำงานชิวๆขี้เกียจขี้เกียจเนี่ย มันไม่ใช่คำตอบในยุคออนไลน์ในยุคนี้แล้วนะครับ เราจะต้องมีการทำข้อมูลเก็บข้อมูลลูกค้าบ่อยๆนะผมเนี่ยเก็บเลยนะครับ ทำไมเราต้องมี Line OA นะฮะเนาะเนี่ยคือสาเหตุสำคัญเลยทำไมเราต้องมี Line OA เพราะ Line OA เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลลูกค้า ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ถูกกฎหมายด้วยนะครับ เพราะว่า Line หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะมีกฎหมายเรื่องของ PDPA ใช่ไหมฮะนะคือการเก็บฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลย มันมีเกี่ยวกับข้อมูลของลูกค้าแล้วนะ ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บลูกค้าเราก็ต้องระมัดระวังหาแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพ ในการเก็บฐานข้อมูลลูกค้า ส่วนตัวผมเลือก Line OA นะครับเรามาดูก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเราจะหาจากที่ไหนได้บ้างวันนี้เนี่ยถ้าคุณมีความต้องการที่จะขายในเมืองไทยนี้ในเมืองไทยเนี่ยมีแหล่งให้คุณศึกษาข้อมูลลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลยเราสามารถศึกษาลูกค้าจากพฤติกรรม การใช้ชีวิตของเขา ศึกษาพฤติกรรมการโพสต์ คำพูดทุกอย่าง นะครับเราศึกษาได้ เนาะ สำหรับตัวผมในเมืองไทยเนี่ย ผมจะหาลูกค้า จากกลุ่ม Facebook ต่างๆสังเกตได้ว่าทุกวันนี้ มีกลุ่ม บน Facebook เนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลย ถูกไหมฮะ แล้วเขาก็ไปรวมตัวกัน อยู่ในกลุ่มนั้นๆสนใจในเรื่องนั้นๆนี่ผมอยู่หัวข้อแรกนะว่าลูกค้าของเราคือใครคุณขายอะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องพยายามหา ว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนวันนี้คุณขายอาหารนั้นเราต้องไป search นะครับเราอาจจะ search ใน Google ก็ได้ นะครับหรือเราจะลองไปหากลุ่ม ดูก็ได้เพราะนั้นคุณต้องขยันนิดนึงนะครับ คุณต้องขยันในการหาลูกค้า นะ หาลูกค้าให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดเราแค่รู้จักว่าสินค้าของเราคืออะไรแล้วลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนนะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการหากลุ่มลูกค้า วันนี้มันมีบนโลกออนไลน์เนี่ย มันมีข้อมูลพวกนี้อยู่เยอะแยะมากมายเลย เว็บไซต์เกิดขึ้นมากมาย Facebook เกิดขึ้นมากมายเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ การค้นหานะเวลาที่คุณจะหากลุ่มเป้าหมายของคุณนะอันดับแรกที่ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้นะครับ ก็คือ Facebook นะฮะ ทำไมต้องแนะนำ Facebook เพราะทุกคนเล่น Facebook เป็นประจำไหมครับคุณใช้มือถือคุณใช้ Facebook ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะหาข้อมูลลูกค้าเนี่ยได้ ตลอดเวลาว่าวันนี้คุณอยาก ขายสมมติเอาบ้านผมนะกล้วยตากนะเห็นไหมมันจะมีกล้วยตากพิษณุโลกกล้วยตากขายส่ง กล้วยตากอบ น้ำผึ้งขายส่ง เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยที่เขาแสดงให้ดูนะ นะครับเราลองเลือกเข้าไปสักกลุ่มหนึ่ง ผมขอเป็นกล้วยตาก น้ำผึ้งขายส่งแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีกลุ่มเนี่ยนะครับ กล้วยตากหวานละมุนนะครับ มีคนอยู่ในเพจเขาหรือในกลุ่มเขานะครับ 7,000 คน ต่อมาบ้านกล้วยตากนะครับ 30,000 คน ลุงหนวดกล้วยตาก 50,000 คน นะฮะ กล้วยตากบางกระทุ่ม 5,000 คน นะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ 60,000 คนเห็นไหมฮะ นะครับคุณแค่เข้าไปดู คนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก่อนเข้ากลุ่มเนี่ยคุณก็ต้อง เข้าร่วมกลุ่มเขาก่อนนะครับ กดเข้าร่วมกลุ่มกับเขาก่อนนะแม้ผมบอกแล้วว่าทุกสินค้า มันขายได้บนออนไลน์แต่คุณจะมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัว ให้แค่เพื่อนคุณเห็นไปวันๆเนี่ย มันไม่ง่ายนะครับ เพื่อนคุณอาจจะซื้อครั้งสองครั้ง แต่ถามว่าทุกคนต้องกินกล้วยไข่กล้วยตากทุกวันไหม มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องหากลุ่มใหม่ๆหาลูกค้าใหม่ๆสร้างการบอกต่อให้ได้ถ้าคุณสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มสมมติว่าคุณเป็นคนขี้เกียจมากเลยอะนะขี้เกียจมากเลยลองหา search หากลุ่มสินค้าเราเนี่ย สักวันละ2กลุ่มนะครับลอง add เข้าไปสักวันละ2กลุ่มดูซิว่าคนในกลุ่มที่มี 50,000 60,000 คนเนี่ย เขาพูดคุยอะไรกันบ้างการหากลุ่มสินค้าลูกค้าเราคือใครเนี่ยหากลุ่มแบบนี้ให้เจอ หากลุ่มให้ตรงกับสินค้าเราให้มากที่สุดแล้วคุณเข้ามาเจอคน 60,000 คนเนี่ย คน 60,000 คนนะครับถ้าสินค้าของเรามันตรงกลุ่มมันตรงเป้าหมายเขาจริงๆยังไงคุณก็ขายได้อันนี้เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องรู้จักก่อนว่าลูกค้าเราคือใคร วันนี้คุณมีสินค้าอะไรในมือ คุณจะต้องลองมานั่ง search แบบนี้ดูที่ผมเข้ากลุ่มนะครับว่าผมอยู่กลุ่มไหนบ้างฮะมันเยอะมากนะครับเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ผม เข้าไป ซื้อขายออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับ กลุ่มซื้อขายตลาดออนไลน์ มีเยอะมากเลยผมเฉพาะในพิโลกเนี่ยผมเข้าเป็น20กว่ากลุ่มแล้วนะ หารายได้ เนี่ยนะครับโอท็อป คืออะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเราอ่ะผมเข้าหมดเลยนะครับ ถ้าเขาให้เข้าฟรีซื้อขายมือสองนะครับ เนี่ย การตลาดออนไลน์ทุกวันนี้มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแบบขายของมือหนึ่ง ทั่วไป นะวันนี้ในภาวะวิกฤตเนี่ยในบ้านเรามันมีของอะไรที่ไม่ใช้บ้างเสื้อผ้าเรา มันเก่าเต็มตู้แล้วนะครับ มันยังใส่ได้อยู่ เนาะแต่เรามันหมดความนิยมเราหมดความชอบไปแล้วเก็บไว้ในตู้มันก็รกเปล่าๆนะครับ สามารถเอามาขายในกลุ่ม ซื้อขายมือสองแบบนี้ได้ นะ นี่คือกลุ่มลูกค้าเรา นะกลุ่มลูกค้าเราเพราะฉะนั้นหัวข้อแรกวันนี้ ที่ให้ทุกคนก็คือกลุ่ม ที่ตรงกับสินค้าเราให้มากที่สุด นะถ้าเรามีสินค้าอยู่ในมือแล้วนะณวันนี้แล้วในทุกวันนี้มันง่ายมากครับเพราะว่าเรามีมือถือเครื่องเดียว เราสามารถที่นั่งจิ้มจิ้มกด search ได้ ในมือถือของเราเนี่ยมันง่ายสุดแล้วฮะ ในการทำมาหากินในการหาเงิน คุณมีมือถือยังไงคุณก็ต้อง ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าลูกค้าเราคือใครเราต้องหากลุ่ม นะครับที่เขามีความต้องการสินค้าเราคุณขายสินค้าไม่ถูกตลาดหรือไม่ถูกกลุ่ม มันก็มีโอกาสที่จะแป๊กประสบความสำเร็จยากรู้แล้วว่าลูกค้าเราคือใคร เขาอยู่ที่ไหนเราถึงจะเริ่มต้นนะครับว่าเราจะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปขายที่ไหนดีให้ตรงกับลูกค้า ของเรานั่นเองนี่คือการทำการตลาดเบื้องต้นนะครับฝากข้อแรกเลยก็คือลูกค้าเราคือใครต่อมาข้อที่2นะครับนะสินค้าละ จะทำยังไงดีให้ไปเจอลูกค้า ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเซิร์ชหากลุ่มเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ พยายามใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในออนไลน์กันหมดแล้วนะใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นสื่อข้อ2เนี่ย น่าจะเหมาะกับคนที่ ไม่มีไอเดีย ไม่รู้จะขายอะไร เริ่มต้นไม่ถูก ทำยังไงดีนะถ้าวันนี้คุณไม่มีสินค้าในมือก่อนที่คุณจะลงทุนนะครับสำหรับข้อ2นี้ก็คือเรื่องของการ คุณต้องศึกษาลูกค้าว่าณเวลานี้ช่วงนี้ตอนนี้สถานการณ์นี้ ลูกค้ามองหาอะไร หาอะไรมาขายก็แล้วแต่นะครับคุณต้องมองว่าลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับกำลัง มองหาอะไรเราศึกษาข้อมูลของลูกค้าก่อนว่าณตอนนี้คนส่วนใหญ่ต้องการอะไร ตอนนี้โควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ยคุณว่าสินค้าอะไรขายดีสุดฮะตอนนี้ทุกคนตอบในใจเลยว่าต้องเป็นหน้ากากอนามัยแน่เลย ต้องเป็นเจลล้างมือแน่แน่เลยจริงๆแล้วถูกนะครับแต่นะฮะมันยังมีกลุ่มสินค้าอื่นอีกที่มีความต้องการของลูกค้านั้นคุณต้องศึกษาลูกค้าว่าลูกค้ากำลังมองหาอะไรในช่วงนี้ คุณรู้ไหมว่าในช่วงที่ผ่านมา1เดือนหรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมามีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆนั่นก็คือฟ้าทะลายโจรนะ วันนี้ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปขายฟ้าทะลายโจร นะครับ เพราะตอนนี้ขาดตลาดแล้วทำไมคนถึงซื้อฟ้าทะลายโจรนะครับแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยสามารถรักษาหรือป้องกันหรือต้าน ไวรัสได้ ไม่ได้บอก นะครับเดี๋ยวจะตีความไปว่า โค้ชเขาแนะนำมาไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นกระแส เป็นความต้องการของคน แล้วสินค้าตัวนี้มีผลอะไรกับลูกค้าครับ จิตใจ นะฮะแน่นอนเอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับจิตใจใช่ไหมครับ คนกินเข้าไปมันต้องมีผลต่อร่างกายสิมันเกี่ยวอะไรกับจิตใจ การที่คนซื้อสินค้ามากๆแบบนี้มันมีผลต่อจิตใจก็คือจิตใจของคนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัว ต่อโรคระบาด เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้า ที่ลูกค้ากำลังมองหานะครับ มันคือสินค้าที่เกิด มีส่งผลกระทบต่อ จิตใจต่อการดำเนินชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณหาสินค้าที่ ลูกค้ากำลังมองหามากๆนะครับแล้วคุณหาสินค้าที่มาตอบโจทย์มาแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์แบบไม่ยาก นอกจากสินค้าพวกนี้แล้วมีอะไรอีกธุรกิจที่เป็น Delivery นะตอนนี้นะ ไม่มีเคยตกลงไปเลยตั้งแต่โควิด -19 มา มีแต่เติบโตขึ้นเพราะอะไรครับเพราะคน ยอมจ่ายนั่นเองจ่ายแพงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยง หรือ หนี ความเสี่ยงนั้นสิ่งที่เขาต้องการนะครับก็คือลูกค้ากำลังมองหาสินค้าที่มาอำนวยความสะดวกให้กับตัวเขา หรือประโยชน์ที่เขาจะได้รับหรือมาสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับถ้าวันนี้คุณมีสินค้าหรือมีสินค้าที่เกี่ยวกับอาหาร คุณจะเห็นได้ว่านะครับใน Shopee และ Lazada สินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยขายดีมาก ไม่ว่าจะอาหารแปรรูปแล้วอาหาร ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยมีขายหมูทอดมีเนื้อแดดเดียวอะไรกันใน Shopee Lazada เยอะมากเลยแล้วก็ยอดสั่งเนี่ย เยอะมากนี่คือสินค้าที่ลูกค้ากำลังมองหาในสถานการณ์ต่างๆถ้าคุณสามารถที่จะหาสินค้าแบบมาตอบโจทย์ลูกค้าแบบนี้ได้ผมเชื่อว่ามันไม่ยากเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์การศึกษาพฤติกรรมหรือการมองหาลูกค้าหรือลูกค้ากำลังมองหาอะไรเนี่ยสามารถใช้วิธีเมื่อกี้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ อย่างในกลุ่มนี้นะครับการ มองหาลูกค้าหรือลูกค้า กำลังมองหาอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะดูพฤติกรรม ของลูกค้าได้ในกลุ่มต่างๆได้เหมือนกันแล้วง่ายสุดด้วยมันจะมีสินค้าที่ค่อนข้างหลากหลายแต่ส่วนใหญ่เป็น มือสองนะครับนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องเข้ามาดูครับว่า มีใครหรือ ลูกค้าเนี่ยเขามองหาเขามาถามเขามาโพสต์ อะไรบ้างในกลุ่มที่คุณได้เข้าไป บางคนมองหากล้องมือสองบางคนหาโทรศัพท์มือสอง นั่นแหละครับคือลูกค้ากำลังต้องการ หาอะไรบางอย่าง กำลังมองหาสินค้านั่นเองมันไม่ยากเลยถ้าคุณเข้าใจนะครับถ้าคุณรู้เรื่องพวกนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่อะไรยากเย็นเพียงแต่ว่าคุณต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คิดกับมันทุกวันเรียนรู้กับมันทุกวันนั้นข้อ2นะครับคือเราต้องศึกษาให้ได้รู้ให้ได้นะครับในช่วงนี้เขากำลัง มองหาอะไรนั่นเองนี่คือ2เรื่องสำคัญ ก่อนที่คุณจะไปหาตลาด ไปหาแหล่งขาย วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณหาลูกค้าเจอเนี่ย แล้วคุณรู้ว่าลูกค้ากำลังมองหาอะไรนะครับการตลาดมันจะไม่ยากเลย แหล่งขายจะไม่ยากเลย สิ่งที่มันยากทุกวันนี้คือคุณ มองไม่ออกว่าสินค้าของคุณเนี่ยลูกค้าคือใคร กับลูกค้ากำลังมองหาอะไร หลายๆคนไปผลิตสินค้าก่อน ไปทำสินค้าขึ้นมาก่อน ยังไม่ได้ศึกษาตลาดเลย ยังไม่ได้เข้าใจวิธีการหรือพฤติกรรมของลูกค้าเลย ว่าลูกค้าจริงๆเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาอยู่ที่ไหน เพราะนั้นเรื่องสำคัญก่อนที่เราจะ ลงมือ ไปเปิดไปเช่าพื้นที่หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ คุณต้องรู้จักก่อนว่าลูกค้าของคุณคือใคร แล้วก็ณตอนนี้ลูกค้าเขากำลังมองหาอะไร สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มต้นทำก่อน การทำการตลาด หลายๆคนลองผิดลองถูก หลายๆคนทำแล้วประสบความสำเร็จ เจอกลุ่มเป้าหมาย บางคนทำแล้วไม่สำเร็จ เพราะนั้นคุณต้องมีข้อมูลหรือมี Data ก่อน ต้องเข้าใจพฤติกรรม ต้องเข้าใจลูกค้า ก่อนนะครับ มาลองทำตามที่ผม พูดในวันนี้นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการทำการตลาดออนไลน์ ก็ไม่ได้ยาก เพราะผมเห็นหลายๆคนชอบบ่นว่าขายยากเหลือเกิน ขายออนไลน์ก็ ออเดอร์มาน้อย แต่ มันทำไมยังมีบางคนที่ขายออนไลน์แบบกระฉูด ขายออนไลน์แบบยอดมาปังๆทุกวัน โพสต์ให้เราเห็นทุกวัน นะ โพสต์สลีปไปส่งของโพสต์ ตัวผมเองนี่แหละชอบโพสต์นะครับ วันนี้คุณจะต้องศึกษาก่อนว่า ถ้าคุณมีสินค้าอยู่แล้วอยู่ในมือ ก็อาจจะได้เปรียบกว่าคนที่ยังไม่มีสินค้า แต่คนที่ยังไม่มีสินค้าอาจจะได้เปรียบคุณตรงที่เขายังไม่ลงทุน เพราะฉะนั้นวันนี้ใครลงทุนแล้วจะต้องศึกษาลูกค้า ว่าลูกค้าเราคือใคร เนาะแล้วเราจะได้เอาสินค้าไปขายถูกตลาดนั่นเอง ใครที่อยากจะเริ่มต้นออนไลน์ หรือว่าใครที่แบบว่าทำออนไลน์ มานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จสักที ลองดูนะว่าวันนี้นะครับ เรา เริ่มต้นที่ถูกจุด หรือเปล่า หรือถูกเวลาหรือเปล่า ถูกที่หรือเปล่า วันนี้ให้เป็นข้อมูล ที่สำคัญนะครับ ผมอยากช่วยทุกคนจากความรู้ที่ผมมี อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำเป็นแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เรามันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะ ทุกคนก็จะได้เริ่มต้นอย่างถูกต้องนะครับ เริ่มต้นอย่างถูกวิธี ถ้าเริ่มต้นอย่างถูกต้อง เริ่มต้นอย่างถูกวิธี มันไม่มีอะไรยาก แล้วมันก็สามารถที่จะ ทำได้ง่ายด้วย มีความสุขด้วย เหมือนผมนะครับ ชอบออกมาไลฟ์สดขายของ ชอบออกมา ไลฟ์สดให้ความรู้ เพราะมันเป็นความรู้สึกที่สนุกสนาน แล้วเรามีความสุขทุกครั้ง ถึงแม้ว่าเราจะได้คอมเมนต์ลบมาบ้าง ดีบ้าง อะไรบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ก็หวังว่า ไลฟ์สดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และหวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ได้ สำหรับเย็นนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลย สวัสดีนะครับ